สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับบริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง MODIFY WATCH COMPANY LIMITED นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับนาฬิกา Seiko Prospex Limited Edition นะครับ ในรุ่น Prospex Solar Chronograph ในรหัส Reference SBDL 038 นะครับ เป็นระบบถ่านนะครับ ที่หน้าปัดสามารถชาร์จพลังงานจากแสงอาทิตย์ได้นะครับ ซึ่งเรือนนี้ลูกค้าส่งมาเปลี่ยนถ่านโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นถ่านคาปาซิเตอร์นะครับ ซึ่งถ่านในรุ่นนี้จะเปลี่ยนค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ เนื่องจากต้องรื้อชุดด้านหลังออกมา แล้วก็นาฬิกาเรือนนี้นะครับเป็นเซรามิกนะครับทำให้เกิดการเปิดฝาหลังนะครับทำได้ยากพอสมควรนะครับ แล้วก็การเปลี่ยนถ่าน1ครั้งนะครับ จะอยู่ได้ถึง 7-8 ปีนะครับ ถ้าหากบำรุงรักษาดีๆนะครับสำหรับนาฬิกาที่เป็นโซลาร์เซลล์หรือว่านาฬิกาที่เป็น kinetic นะครับ แล้วก็ก่อนที่จะนำไปใช้นะครับ ทางทีมช่างจะต้องชาร์จแบตให้ก่อนนะครับ ประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ ถึงจะนำนาฬิกาของท่านไปใช้งานได้นะครับ แล้วก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ พร้อมส่งงานกลับถึงมือลูกค้าแล้วนะครับ ฝากไว้นิดนึงนะครับนาฬิกาที่เป็นระบบโซล่าหรือว่าระบบ kinetic นะครับ หากเปลี่ยนถ่านแล้วทาง MODIFY WATCH จะรับประกันถ่านเป็นเวลา 1 ปีนะครับ แต่ว่าการใช้งานของระบบโซลาร์เซลล์หรือว่าระบบ kinetic นั้นจะต้องบำรุงรักษานาฬิกาเป็นพิเศษอย่างหนึ่งก็คือถ้าเป็นนาฬิกาโซลาร์เซลล์ก็ควรจะเก็บไว้ที่ไม่ทึบแสงนะครับ ให้มีแสงสว่างบ้างนะครับ เพื่อให้นาฬิกา recharge นะครับ หรือนำมาใส่บ้างนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ